สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดน้องโอเชี่ยนลูกชายของน้ำ รพีภัทรถูกสอนให้ทำงานตั้งแต่ 6 ขวบไม่คิดให้ลูกทำอาชีพนี้น้ำ รพีภัทรได้โพสต์ภาพของลูกชายน้องโอเชี่ยนที่กำลังนำหญ้าไปให้ควายเรียกได้ว่าเป็นการสอนลูกชายให้รู้จักทำงานด้วยวิถีชีวิตแบบบ้านๆโดยเจ้าตัวระบุข้อความว่าลูกสาวเลี้ยงไก่ลูกชายเลี้ยงควายโอเชี่ยนตัดหญ้าให้ควายกินเองสวัสดีเช้าวันทำงานทุกท่านครับทั้งนี้น้ำ รพีภัทรได้ย้ายไปอยู่ที่นครนายกถาวรมีบ้านที่กรุงเทพยังมีครอบครัวอยู่หากมาทำงานที่ฟาร์มก็มีคนดูแลอยู่นอกจากแฟนและลูกก็ทำให้เดินหน้ารับงานละครไม่ต้องห่วงอะไรมากถามว่ามีแผนทำอะไรเพิ่มไหมก็น่าจะประมาณนี้ค่อยเป็นค่อยไปขำๆเงินหมดด้วยตอนนี้คิดว่ากำลังดีไม่เกินกำลังของตัวเองส่วนที่ลูกชายอย่างน้องโอเชี่ยนกล้าขึ้นแล้วพอเห็นเขาใน YouTube ช่องต่างๆเห็นพี่คนโน้นคนนี้มารีวิวก็อยากจะทำบ้างก็เคยให้เขารีวิวของเล่นเองตั้งแต่3 ขวบกว่าทำได้ก็สนับสนุนให้เขากล้าแสดงออกตอนนี้ก็กล้าแล้วแต่จะให้เล่นละครอยู่กับคนหมู่มากคงต้องมีความรับผิดชอบและมีวินัยกลัวจะไปสร้างความเดือดร้อนให้กองด้วยเลยให้เรียนและให้หาตัวเองไปก่อนคงยังไม่อยากให้เล่นละครหวั่นจะเหนื่อยเกินไปเพราะทั้งเรียนและทำงานไปด้วยขอขอบคุณข้อมูลจาก lastnewroom.info ขอบคุณค่ะ